เหมือนจากที่บอกครับผมพูดจริง ๆ เลยว่าแบบผมแบบมีปัญหาเรื่องช่วงท้องกรดไหลย้อนหรือแบบลมในท้องไม่ดีเพราะเป็นคนกินรสจัด พอวันหนึ่งเราได้เป็นผู้ประสบภัยพี่เดือนผู้จัดการก็เอาเคมิลมาให้ทานตลอดคือข้อดีคือผมไม่ชอบเคี้ยว
อ่า
ผมชอบกลืนเลยก็พอได้เฮ้ยง่ายชีวิตง่ายขึ้นแล้วก็พอวันหนึ่งมีติดต่อมาว่าเฮ้ยเคมิลสนใจโจอี้เป็นพรีเซนเตอร์โอ้โหแบบ
รับเลย
ผมคงปีนี้ผมกินเคมิลได้แบบไม่ต้องซื้อเลยครับก็เนี่ย
เออ
เออ
ที่สิ่งที่ดีใจนะครับก็ดีมากแล้วขอบคุณเคมิลที่เห็นเห็นเห็นเด็กบ้านๆบ้านนอกคนหนึ่งที่ได้ได้เห็นได้ให้โอกาสอะไรแบบนี้ครับก็ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากครับ
มันเหมือนกับเหมาะกับคนที่แบบทำงานไม่เป็นเวลาทานข้าวไม่เป็นเวลาอย่างเรา
เหมาะกับ ชาวชาวเราด้วยเหมือนกันนะครับ ชาวเราที่แบบทำงานหนักบางทีดึกๆอะไรแบบนี้แบบ ถ่ายงานถ่ายงานนู่นนี่นั่นหรือแบบไปนั่นนู่นนี่นั่นต่างจังหวัดผมว่ามันเหมาะมากมีพกไว้สักอันสักซองสองซองผมว่าจบชีวิตแบบสบาย
ตอนนี้หนึ่ง item ไอหนึ่ง item ในกระเป๋าของเธอ
หนึ่งไอหนึ่ง item ในกระเป๋าของผม
แล้วข้อดีคือรับประทานง่ายด้วยใช่ไหมครับ
เออ
ทานง่ายด้วยครับผมนี่คือคือมันไม่ต้องไม่ต้อง
อืม เขียว
เคี้ยวอะครับเอาใส่ปากแล้วก็กินน้ำตาม
ได้เลย
รสชาติกินง่ายครับ
ไม่ขมอ่ะ
ไม่ขมครับกินง่ายเลย
อ่ะฝากหน่อยสำหรับคนที่อาจจะเป็นเป็นอีกหนึ่งตัวช่วย
ครับก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับถ้าถ้ามีปัญหาเรื่องช่วงท้องหรือแบบเป็นกรดเป็นกระเพาะไม่ดีก็
อืม เออ อาทิตย์ที่แล้ว
ก็ฝากเคมิลด้วยนะครับก็ทานง่ายแล้วก็
คุณไหลย้อนแบบ
บรรเทาอาการได้จริงๆผมรับรองผมรับประกันว่าผม เป็นจริงๆแล้วก็ผมใช้จริงแล้วก็ดีขึ้นมากจริงครับตอนนี้ใช้ชีวิตปกติมากครับ
นะคะถึงเรื่องที่เราโพสต์ล่าสุดที่บอกว่าบอกแฟนคลับว่าไม่ต้องเอาเงินมาแลกถ่ายรูปอันนั้นเกิดเหตุอะไรขึ้นทำไมถึงพูดแบบนั้น
อ๋อ คือ มันเป็นมันเป็นอย่างนี้มันมันเกิดขึ้นมานานมากๆแล้วสำหรับผมผมเรารู้สึกแบบเกรงใจมากๆเลยพี่ในใจส่วนลึกของผมมันเกรงใจเพราะว่า เราอะเกรงใจที่ว่าแฟนคลับ แล้วก็เรารู้สึกว่า แล้วเรารู้สึกว่าไม่ไม่สบายใจเวลาเวลาแฟนคลับแฟนๆเอาตังมาแล้วก็เพื่อจะเหมือนเหมือนว่าโจอี้เนี่ยไอ้ตังแล้วถ่ายรูปให้หน่อยแต่สมมติถ้าผมไปทำมันจะดูแบบเฮ้ยเราเห็นแก่เงินหรือเปล่าอะไรแบบนี้ผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าแบบถ้าแบบเอาแบบความสบายใจทั้งสองฝ่ายก็เราก็เนี่ยพี่ถือมือถือมาเลยผมถ้าผมร้องเพลงแล้วก็ผมไม่มีดีดกีตาร์หรือพิณพี่เอามือถือมาเลยผมอะเต็มใจถ่ายให้โดยที่พี่ไม่จะไม่ได้เสียตังค์หรอกเพราะว่า ซื้อโต๊ะเข้ามาดูซื้อบัตรเข้ามาดูแพงมากเลยนะพี่แต่ละงานแต่ละงานมันโต๊ะสี่ห้าพันอ่ะแล้วต้องมาเอาเงินมาให้ผมอ่ะมันผมว่ามันเอาเอาเก็บไว้แบบใช้ชีวิตประจำวันเองก็ได้แบบผมกลัวแบบเกรงใจนะครับเองไม่ได้อะไรเลยแต่ถ้าแบบเหนือบาปกว่าแรงจริงผมก็รับได้เพราะว่า จริงๆพี่เพราะว่าคือผมส่วนมากมันเกิดขึ้นเพราะว่าเราเกรงใจมากกว่า เวลาแบบสมมติเวลาไม่มีมือถือก็ตามเวลาเอาเงินมาให้หน้าเวทีเราเนี่ยแบบ เฮ้ยมันเกรงใจนะพี่เอาจริงมุมผมผมเกรงใจ ผมก็เลยแบบเกรงใจผมก็เลยต้องเดินไปรับจริงๆผมอ่ะอ่าก็จริงแบบไม่เป็นไม่เป็นไรเลยนะที่พี่มาดูไม่ต้องเอาแบบเรียกว่าทิปหรืออะไรให้ผมแต่ถ้าเอามาผมก็จะเอาไปทำบุญก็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 แบบน่าแฟร์ๆกันไปก็ผมว่า
อืม
เอาความสบายใจของคนดีกว่า
หลังหลังจากที่โพสต์ออกไปแล้วแบบความแฟนคลับให้ความร่วมมือ พอสมควรไหมคะ
อ๋อก็มีมีครับก็ร่วมร่วมมือแบบแบบก็มีแบบบ้างแต่ ก็มีแบบร่วมมือดีขึ้นครับจริงๆก็น่ารักมากๆแฟนคลับเวลาผมไปเล่นก็น่ารัก แค่ผมอะผมรู้สึกแบบแค่ผมแบบรู้สึกไปเองแหละว่าแบบเราเราเกรงใจพี่พอพอเราเจอบ่อยมันรู้สึกแบบไม่สบายใจเลยแบบ
เราแค่เกรงใจ
อ่ะอย่างผมไปเล่นแบบ ตามแบบ ที่พี่ทำงานโรงงานอย่างเงี้ยแบบเป็นแฟนผมอ่ะแบบทำงานโรงงานหรือแบบทำงานแบบแบบคือทั่วไปอ่ะแบบสาวโรงงานหนุ่มโรงงานเนี้ยเล่าทิปมาให้เราร้อยสองร้อยอ่ะแล้วเขาเงินเดือนเขาอาจจะแบบผมกลัวแบบมันมันทำให้
อืม ไม่ได้เยอะขนาดเรา
ลำบากเออมันเยอะไปกลัวลำบากอะไรเนี้ยแต่ถ้าแบบเต็มใจให้โดยแบบแบบ โดยที่ถ้าพี่ๆสบายใจก็ก็ไม่ว่านะไม่ไม่ได้มีความแบบ
แต่ในในความคิดเรามันไม่ได้อยากให้เป็นธรรมเนียมใช่ไหมว่าถ้าถ่ายรูปกับโจลี่ต้อง
ห้าม ใช่เออใช่ใช่คือถ้าสมมติอยากถ่ายรูปผมอะไม่ต้องเอาเงินมาให้ผมเลยนะเอามือถือมาเปิดกล้องแล้วก็ผมถ่ายให้โดยโดยโดยใจแบบ
ต้องใช้เงินอะไรอย่างเงี้ย
เราเรา เลยใจแลกใจกันไปเลยแบบว่าจะได้แบบสบายใจทั้งสองฝ่ายก็
แต่ว่าทิปอะไรก็ยังให้ได้
ครับทิปก็ให้ได้ปกติแบบแบบ ถึงถึงแบบทิปให้ผมก็เต็มใจรับถึงถึงแบบไม่ให้ผมก็ไม่เป็นไรแบบผมว่าทุกคนซื้อบัตรมาดูมาดูผมอะผมว่า ทุกคนที่ซื้อโต๊ะซื้อบัตรในร้านอะ เขาคือแบบแรงสำคัญของผมทำให้ชีวิตผมดีขึ้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมอยากให้เขาได้รับจากผมอย่างเดียว
อืม
เขาให้ผมมาเยอะแล้วให้แบบมาดูซื้อบัตรมาดูให้มาเยอะจนปีนี้ผมผมได้ได้มีโอกาส เล่นคอนเสิร์ตเก็บตังค์ทำบ้านให้ตาให้ยายได้มันก็เพราะพี่ๆที่มาดูคอนเสิร์ตเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าแบบการให้ตังค์ให้อะไรหน้าเวที มันก็เลยเราเลยรู้สึกว่าเกรงใจมากๆเพราะว่าแบบพี่ๆให้ผมมาเยอะแล้วอะไร
เคยได้เยอะสุดเท่าไหร่
ครับ ไม่นะครับก็ก็อย่างอย่างอ่าอย่างยกตัวอย่างอย่างอย่างอ่าคุณเบิ้ลพี่ก้องอะไรแบบนี้เขาก็ทำดีมากผมอันนี้ผมเห็นด้วยผมผมก็เห็นด้วยกับพี่เขาที่เงินทุกบาททุกตังค์เอาไปทำบุญเนี่ยผมก็ผมก็คิดว่าเออถ้าเราผมก็จะก็จะเผื่อถ้ามันอันนี้ไม่ได้เราก็จะปรับแบบนั้นว่าเงินที่ได้มาก็จะเอาไปทำบุญเผื่อแบบความสบายใจได้ทำบุญด้วยจะได้แบบเออสบายใจทั้งสองฝ่าย
โจอี้อย่างที่เราโพสต์ไปนี่เพราะว่าเราอยากจะชี้แจงความบริสุทธิ์ใจด้วยกลัวคนจะแบบ มองดราม่าว่าแบบว่าเข้าถึงตัวยากอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
โอ้ไม่ครับไม่เลยไม่เลยคือผมเนี่ย
อืม
ผมมาเดินผมไปเดินไหนเดินไหนผมไปไปไหนมาไหนผมไม่ไม่เข้าถึงตัวยากสบายชีวิตผมแบบบ้านๆนะครับแบบ
อืม
ในหมู่บ้านเงี้ยแบบ วันดีคืนดีพ่อกับแม่พาลูกสองคนโจ้โยนกูหญิงโจอี้อ่าถ่ายรูปผมก็ยังแบบถ่ายเจอแบบมันมันเป็นแบบ แค่แบบว่าผมรู้สึกแบบอ่ากลัวแบบไม่สบายใจครับ
แค่เกรงใจเนาะอืม
เกรงใจเพราะว่า คือแบบทุกคนไม่ต้องแบบให้เงินผมก็ได้ตอนแบบขอถ่ายรูป
อืม
กล้องมาได้เลยถ่าย ถ่ายได้เลยครับแบบคือไม่ต้องเกรงใจนะครับ
มา
คือสามารถเอามือถือที่เปิดกล้องแล้วก็เปิดกล้องแล้วยื่นมาหน้าเวทีถ้าผมไม่ได้เล่นพิณกีตาร์นะครับเรื่องนี้มันมันเป็นเรื่องเล็กๆครับแค่แค่แบบโพสต์แบบไว้เผื่อ
อืม อ่า
อ่ะถามถึงเรื่องที่ซื้อบ้าน
โอเคอีกเรื่องหนึ่งสำเร็จความฝันสำเร็จแล้วค่ะโจอี้ค่ะบ้านตายายเนาะ
ครับ ครับ
อืม
อ๋อโอ้นี่แหละครับบ้านตายายมันก็สำเร็จคือผมผมตั้งเป้าไว้ว่าทำงานปีหนึ่งแล้วผมจะแบบ เงินที่หาได้เราจะพยายามที่แบบทำบ้าน แบบโปะบ้านจ่ายค่างวดบ้านให้มันจบ
เออเออ
เพราะว่าแบบเดี๋ยวผมตัวแบบมันจะเป็นหนี้อะไรแบบนี้ครับ ก็เลยได้เอ้ยเราก็แบ่งส่วนหนึ่งไปทำบ้านที่ร้อยเอ็ดด้วยครับก็แบบเฮ้ยมันก็ ทำได้สำเร็จแล้วก็ ผมก็ติดกล้องแล้วก็เจอตายายนอนดูทีวีเฮ้ยเราไม่เคยเห็นภาพนี้มาตั้งแต่เป็นยี่สิบกว่าปีแล้วนะแบบ แบบนอนหลังคารั่วมาตั้งแต่เด็ก แล้ววันนี้ได้ทำบ้านให้ตาให้ยายมันมัน มันเหมือนแบบเฮ้ยวันนี้เราก็คอมพลีทแล้วว่าชีวิตผมก็ไม่มีไม่ได้ขออะไรเยอะเลยแค่นี้ก็พอใจแล้วแบบ
ตายายว่า
อย่าง
ว่ายังไงบ้างตายายว่ายังไง
โอ้ดีใจครับตายายก็สบายเขาเขาช่วงนี้ตายายก็เขาชิวๆครับมีเหลนเลี้ยงเหลนอยู่บ้าน ก็อย่างที่บอกครับผมว่าสิ่งชีวิตที่ผมดีขึ้นได้ก็เพราะเป็นแฟนที่แบบมาดูคอนเสิร์ต แบบคือผมก็เกรงใจมากเลยนะแบบทุกคนแค่มาดูผมแบบผมก็ดีใจแล้วมันมันคืออย่างนี้แค่นี้จริงๆพี่
ติดกล้องพูดคุยกับคุณตาคุณยายทุก
ตะโกนไป
ใช่
วันใช่ไหม
ไหมตะโกน
ตะโกนตะโกน
เออ
<laughs> บอกว่า
แบบแม่ยังแบบอะไรแบบนี้ครับแม่เฮ็ดยังบางทียายตกใจเสียงมาจากไหนอะไร
อืมคือทุกบาททุกสตางค์นี่มาจากน้ำพักน้ำแรงของโจอี้ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
เออ
ครับครับ
บ้านหลังนี้
ครับก็ก็ใช่ครับก็เนี่ยครับก็ได้บุญกุศลที่ทุกท่านแบบ
อืม
ช่วยสนับสนุนนะครับ
คุณกุศลเลย
เท่าไหร่ราคาราคา
แฟนๆด้วยครับแฟนๆด้วยครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
เออ อืม
ราคาประมาณเท่าไหร่
อืม
บ้านเนาะโอ้ยบ้านผมทำไม่เยอะมันเป็นบ้านบ้านแบบทำ
ใช่
คือถ้าก็ทำเท่าที่ตัวเองมีครับก็ราคาก็ประมาณ ถ้าถ้าถ้าหลังเป็นหลังก็เท่าไหร่วะพี่เดนเก้าเก้าแสนเก้าแสนห้า
เกือบล้าน
ผมผมเหมาเก้าแสนห้ายังไม่ทำครัวแล้วทีนี้ทำเสร็จปุ๊บเฮ้ยมันเฮ้ยถ้าไม่มีครัวจะทำอาหารที่ไหนวะเนี่ย ก็เลยบอก
กลัวเปิดปะ
บอกพี่ที่เป็นเจ้าของพี่ที่คนทำบ้าน
เออ
ไอ้ไอ้เฮ็ดกล้วยข่อยน้ำเนี่ยไอ้ ครัวยังแบบยังไงพ่อไอ้เดี๋ยวบ้างตู้เย็นพ่อไอ้เฮ็ดแนวกินได้ไอ้ตอนนี้ก็ทำครัวเพิ่มอีกก็ถ้ารวมๆแล้วก็ประมาณล้านล้านสองล้านสาม
เรียกว่าหายใจโล่งแล้วไหมแบบหลังจากที่แบบบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ธรรมะลืมครับ โอ้พี่ โล่งมากคือผมคุยกับพี่เดือนอยู่ประจำว่าพี่เดือนชีวิตผมนะ
อืม
ผมว่าไม่ได้ ชีวิตผมเป็นตอนเนี้ยมันดีแบบมากๆเลยนะครับ แบบอะไรที่จะมันทำให้เราแบบ ที่มันแบบรู้สึกแบบไม่ดีอะไรต่างๆผมผมแบบผมรับได้หมดหรืออะไรที่เราแบบเหนื่อยหรืออะไรผมอะทำได้เลยแบบผมพร้อมที่จะยังไงก็ได้เพราะว่าตอนเนี้ยผมแบบเหมือนบรรลุว่าทำบ้านให้ตาให้ยายได้สบายคุณแม่ก็ได้อยู่สบายแล้วผมชีวิตผมไม่ต้องการอะไรอีกแล้วอะไรพูดกับพี่เดียแล้วว่าผมแบบยังไงก็ได้เลยชีวิต
แล้วเป้าหมายต่อไป
ยังมีอีกไหมยังมีเป้าหมายต่อไปอีกไหมคะ
ต่อไปเรา
ก็มีครับคือคือมีคนบอกว่าคุยกับพี่ พี่บอยโยมุตพี่บอยโยมุตอะไรไหมบอยโยมุตลาก่อนที่ร้องเพลงลาก่อนว่าพี่เนี่ยผมบ้านผมเสร็จแล้วผมอยากมีแบบอีกหลังอยากลองทำโน่นนี่พี่บอยเออเนี่ยพี่ก็ทำบ้านบอยแกก็ทำบ้านแกก็บอกว่าเฮ้ยต้องเป็นต้องมีหนี้คุณต้อง
จะได้มีแรงขับเคลื่อน
มีแรงกับเพื่อนต้องเออเหรอ
เราจะหาดีแล้ว
เออไปเตะบอลเจนพี่บอยเอาเหรอครับพี่พี่ผมก็คิดเลยผมต้องมีต้องมีนี่ต้องมีนี่ต้องมีนี่ แล้วแล้วนี่ก็คิดอยู่ครับว่าว่าจะจะกู้อีกหลังหนึ่งแล้วก็
โอ้โห
ก็จะทำแบบว่าเป็นสตูเพื่อให้ตัวเองแบบถ่ายงานนั่นนี่ได้
เอา
ที่ไหนอะที่กรุงเทพหรือที่
ของตัวเองบ้านเลยข้างบ้านกรุงเทพนะครับ
อ๋อ
แต่ล่าสุดผมไปถามพี่ที่เป็นดูแลหมู่บ้านมีคนมาจองแล้วนะ
อืม อ๋อ
แต่ว่ามีความ
ขอซื้อต่อ
ในลองอ้อนเขาหน่อยเดี๋ยว
ผมขอซื้อต่อได้ไหม
ผมขอแบบว่าถ้านี้ได้ก็เอาหลังถัดไปหลังนี้ผมขอแล้วกัน
อาจจะมีจะมีคอนเสิร์ตใหญ่บ้างไหมแฟนๆถามหา
เออ
ที่
แพนแพนแพน
plan มีคอนเสิร์ตใหญ่ไหมบ้าง
แพลนแพลนไว้ปีนี้ครับแต่แต่ยังไม่รู้ว่าแน่ชัดเดือนไหน เป็นปีมีปีนี้แน่นอนปลายปีนี้แน่นอน
ก็คือแฟนๆ
แต่มีแน่นอน
มีแน่นอน
แฟนๆถามหาเยอะไหมแบบอยากเห็นคอนเสิร์ต
โอ้เยอะครับเยอะครับก็ก็คอนเสิร์ตใหญ่ก็บรรจุคนประมาณสี่สิบคน
ใจใหญ่
เดี๋ยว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 คุณโจย
แม่แม่กับพี่สาวแล้วก็ตากับยายสี่คนอีกอีกเท่าไหร่นะอีก
สามสาม
สามสิบหกก็เป็นแฟนๆยอมยอม
สามสิบหกคน เออแล้วพวกพี่ล่ะ
สื่อมวลชนไม่
แล้วพวก
แล้ว
ได้ไป
พี่อ่ะ
สื่อมวลชน
สื่อมวลชนไม่ได้ไป
อ๋อมีมีไว้อีกครับมี
สื่อมวลชนอะ
เออ
ไว้อีก อายอมแล้วก็พยายามที่จะอ่าเท่าที่เราอยู่ได้และอบอุ่นที่สุดครับ
มองมองที่ไหนไปบ้างคะทำเล
ที่ไหนนะ ยังไม่มีเลยครับยัง
ไม่ถึงขั้นอิมแพคราชมังแล้วใช่ไหม
โอ้ไม่หรอกครับ แต่แต่ละได้มาไปไปดูคอนเสิร์ตเขาอยู่แต่ตัวตัวเองยังผมว่ายังอีกนาน
อืม
มีความฝันไหมตอนไปดูโฟเพสแล้วบอกโอ้ยอยากเป็นโจอี้โพสิตอยู่ในราชมัง
อีกไกล ก็ไม่ไม่ไม่คิดแบบไม่เกินฝันมากๆเลยถ้าเป็นไปได้ก็ถ้าเป็นถ้าผมยังยังอยู่ในแบบเรียกยังอยู่ในวงการได้นานก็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 สาธุก็เป็นยังบุญยังบุญครับ
อืม เตรียมเตรียมทุบเตรียม
คิดว่าคิดว่าคอนเสิร์ตสามสี่ชั่วโมงเราเอาอยู่
เออ
อ๋ออยู่ครับผมต้องผมฟิตร่างจะฟิตร่างกายดีๆ
เออ เตรียมทุบสถิติกดบัตรภายในกี่นาทีไว้หรือยังคะ
อ่าหนึ่งวินาที
โอ้ รอดูรอ
เพราะว่ามีบัตรกี่ใบเพราะบัตรกี่ใบ
ไม่ ไม่หนึ่งวินาที หนึ่งใบ
อ่าโอเคครับปลายปีเจอกัน
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคครับ
ให้บอกต่อไม่เก่ง